สวัสดีครับวันนี้ผม Tee SuperBike นะครับวันนี้ผมจะมาขาย Kawasaki Z300 คันนี้เป็นรถกี่มือล่ะ ไฟแนนซ์2มือแล้วก็คนใช้2มือนะครับคันนี้ไม่อยู่ประมาณ 18500 นะครับ ไมล์แท้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยนะครับเอกสารปกติภาษีเดี๋ยวนะภาษี ขอดูก่อนนะขอดูก่อน ภาษีไม่ขาดต่อนะครับภาษีอยู่30 ตุลา 65นะครับผม คันนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับผมเห็นรอยนิดเดียวจริงๆรอยแค่นิดเดียว เรียกได้ว่าสวยเลยนะครับภายนอกคันนี้นะเงินสดผมจะปล่อยอยู่ที่ 74,000 นะครับคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับผมสภาพสวยมากเลยผมใช้คำว่าสวยมากเลย เริ่มที่ไฟแนนซ์แรกนะครับไฟแนนซ์ที่กรุงศรีนะครับผมฟรีดาวเริ่มต้นผ่อนประมาณ 3,000 นะครับ48 งวดนะครับดาว 10,000 ผ่อนประมาณ 2,600 ดาว 20,000 ผ่อนประมาณ 2,300 นะครับแล้วก็มีไฟแนนซ์เฮงนะครับแบบไม่ตรวจเครดิตนะครับผมเริ่มดาวประมาณ 48,000 นะครับผ่อนประมาณ 1,400 1,500 นะครับผมประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะแถมคันนี้นะจะมี 1 น้ำมันเครื่อง 2 น้ำหล่อเย็น 3 ผ้าเบรกแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับผม ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูรอบคัน หล่อจริงๆคันนี้ตำหนิน้อยมากนะครับตำหนิน้อยมากใช้คำว่าน้อยมากเลยจริงๆ สีเดิมโรงงานนะครับสวยๆ ท่อ SC ทะเบียน3744นะครับผม เดี๋ยวผมชี้ตำหนิให้ดูแต่น้อยจริงๆคันนี้ รู้สึกจะแบตอ่อนนิดนึงนะครับคันนี้ รถเจ้าของเก่าไม่ค่อยขับนะครับ มาผมบอกตำหนิเลยแล้วกัน ฝั่งนี้นะมีรอยล้มแปะนิดเดียวนะครับนี่เห็นไหมเห็นขีดข่วนนิดนึงนะครับ ไฟลิ่งไม่มีรอยเลยนะครับไฟลิ่งใช้คำว่าสวยใสเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีแค่ออกนะครับเนี่ยจับดูผมจับดูมันไม่มีรอยถลอกคือสีมันลอกนะครับ มันมีคันนึงผมเคยเอาสกอตไบรท์ไปแค่ไปขัดเฉยๆมันก็ออกแล้วนะครับเนี่ยตรงสีเครื่อง ค่อนข้างจะบางนะครับนี่ชัดๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ถลอกนะครับแต่สีออกนะครับสีหลุดนะครับเนี่ย ผมจับดูไม่ถลอกนะครับแล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะครับ มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับนี่ ตรงอื่นไม่มีนะครับสวยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีแค่นิดเดียวจริงๆตรงนี้อาจจะแบบว่าขาไปขูดโดนอะไรอย่างนี้นะครับนี่เป็นเรื่องปกตินะครับสีออก ตรงอื่นสวยนะครับดู นี่สวยเลยก็ว่าได้นะครับ รถปี15นะ เจ้าของเก่าดูแลได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แทบไม่มีรอยถังเลยนะครับแบบว่านี่มีนิดนึงนิดนึง จุดนิดเดียวนะครับนี่เห็นเทียบกับนิ้วก้อยไหมนิดเดียวนี่ นี่นะครับ ถังอาจจะมีแบบว่าลอกบ้างนะครับแบบว่าน้ำถังน้ำมันอ่ะเนาะ แฮนด์สวยเลยนะครับเนี่ยดู ตัวหนังสือคมชัดใสนะครับนี่ไม่มีสีลอกหรืออะไรนะครับ หล่อๆนะครับเนี่ย 18500 ท่อ SC นะครับ สนิมขึ้นนิดนึง โคตรหล่อบอกเลย อันนี้เหมือนทำสีพักเท้ามาเลยสีแดงแต่ว่าสีมันหลุดแล้วนะเนี่ยดูจากทรง นี่นะครับ อันนี้พับได้ไหมเนี่ยเอ้ยพับได้นี่พับได้พับได้ ยางหน้าหลัง IRC นะครับหมดดอกแล้วนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะเนี่ย แตกรายงานนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนยางนะคันนี้โซ่ใช้งานได้นะครับนี่โซ่ใหม่ๆนะครับโซ่ตาพระอาทิตย์นะครับนี่ โซ่สเตอร์เหลือนะครับนี่ ตรงนี้มีรอยนิดหน่อยนะครับนี่ นะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับ ไล่มาเรื่อยครับตรงฝั่งนี้เครื่องไม่มีรอยเลยนะครับสวยมาก ใช้คำว่าสวยมากเลยนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยนะครับนี่แฟริ่งไม่มีรอยเลยนะครับข้างล่างเนี่ยไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา ฟึบนี่ สีเดิมก็จะเงาแบบนี้แหละครับนี่ มีขีดข่วนนิดหน่อยนะครับตรงนี้นี่ขีดข่วนนิดหน่อยนะครับไม่ลึกนะครับใช้คำว่าแผลไม่ลึกนะครับขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ลึกบอกลึกนะครับไม่ลึกบอกไม่ลึกนะครับ นี่นะครับไม่ถึงกับว่ามันเบ้วไปเลยนะครับ ไม่นะครับ มันยังอยู่ทรงแต่แค่ว่ามีรอยนิดหน่อยนะครับน่าจะมีขูดมานิดหน่อยนะครับ ชุดสีมีรอยขีดนิดนึง ตรงนี้นะครับ เทียบกับนิ้วก้อยเทียบกับนิ้วก้อยนิดนึงนะครับ ดูระยะไกลนะครับประมาณนี้นะ สวยจริงๆ คันนี้เป็น ABS นะครับนี่ ABS มาเราสตาร์ทเครื่องคันนี้ผมรู้สึกว่าจะแบตอ่อนนิดนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตให้นะครับ นี่มันจะมีบางช่วงแบบว่านี่นิดนึง เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตให้อาการนี้จะหายไปไม่ต้องกลัวนะครับ เราลองระบบไฟก่อนแล้วกันเนาะ รถไม่ได้ขี่นานแบตก็เสื่อมตามสภาพเนาะตามปีเนาะ เป็นของสิ้นเปลืองนะแบตเนี่ย <laughs> ไฟเลี้ยวตาแมว ไฟสูง โอเคติดปกตินะครับ ไฟเบรกเบรกปกตินะครับติดปกตินะครับนี่ เบรกตีนเบรกตีน เบรกตีนไม่ติดครับ เฮ้ยเหมือนค้างเหมือนค้าง เหมือนไฟเบรกค้างนะครับตรงอันนี้นิดนึง ไม่ค้างสิไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ มาเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟังนิดหน่อยนะครับ เครื่องดีนะครับใช้คำว่าเครื่องดีนี่รอบนิ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็จะวอร์มเครื่องหน่อยนะครับเมื่อกี้ ไม่มี เรียกว่าอะไร บิดเป็นมาไม่มีสะดุดหรืออะไรนะครับเห็นไหม น่าจะมีตดนะครับคันนี้ผมบอกเลย เครื่องเงียบนะครับไม่มีดังฟังใกล้ๆ อันนี้ก็เสียงดังนิดนึงท่อ ประมาณนี้น้ำมันใกล้หมดหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ เธอ โอ เค